สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เช้านี้แม่ดาก็
สะอ่อนมากเลย
จะไปหาหมอนะคะที่วานอนเนาะแต่ว่ามัน
แตกยอดใหม่นะดูกะเพราอ่ะ
ตั้งแต่ยายมืดหลนยายไอ้เขาเรียกไอ้ยายอ้อยเขาหักไปไง
หนาวหนาวอยู่นะแม่ดาก็เลย รอให้มันสายนิดนึงนะคะให้มีแสงแดดพอเราขับรถไป
มันมาทำอะไรขนาดนี้ดูดิ
จะได้อุ่นนะคะ แม่ดาก็เลย ไปเปิดประตูก่อนนะ
มารดน้ำไง
ที่ครัวนะคะ
ได้ผักไก่สักครึ่งกิโลนะ
แม่ครัวก็เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่าแม่ครัวทำอะไรนะคะ
กะเพราตับไก่กะเพราเครื่องในไก่อะ
ฮะ
ไม่ได้มีอะไร
กะเพราเครื่องในไก่อะ
อ๋อ
แซ่บ
ป้าไทยบ้านทำอะไรล่ะ
ตอนทำงานบริษัทอะที่โรงอาหารอะเอาเมนู
จะต้มน้ำยา
ฮะ
โปรดของพี่เสือเลยกะเพราเครื่องในไก่
ต้มไข่อ๋อเสือต้มไข่
เดี๋ยวที่ปันน่ะด้าห่อไปด้วยไง
อันนี้กับข้าวน้องสองแสบบ่
ใช่
ลุงหลานของแม่ดาให้กินไปแล้ว
ตอนที่ค่อยอยู่กรุงเทพนะวันไหนที่มีแบบออกเดินทางไปต่างจังหวัดนะ
เออ
จะไปท่องเที่ยวด้วยตัวเองไปกับบริษัทหรือว่าไปทำธุระ ค่อยจะต้องต้มไข่อย่างเงี้ยไป
เออ
เดินทางใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยก็ไปเปิดประตูเสร็จไข่สุกค่อยก็จะถือไปสองใบ
เพราะอะไรรู้ไหมรู้สึกว่าบางทีเราเดินทางอ่ะ
อืม
เราหิวเนาะกลางทางอ่ะมีไข่ต้มก็อ
ใช่
มีท้อง
ุ่นใจแล้วอยู่ท้องไง
เวลาค่อยนั่งรถไปสกลนะไปหาหมอนะค่อยก็จะซื้อข้าวจี่นะข้าวขายนะสองปั้น ไปเราไปเปิดประตูก่อนเดี๋ยวเสือต้มไข่สุกก็เอาติดตัวไปนะคะพอ
ยังไม่เปิดประตูบอก
ยัง
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไร
นี่แหละให้มันแดดออกมันจะได้อุ่นๆเนาะเราก็ไปเปิดประตูก่อนนะคะ ขนาดพูดยังปากยังแข็งๆอยู่เลยนะมันหนาว มือก็แข็งปากก็แข็งนะคะโอ้ พูดไม่ค่อยชัดแล้วมันหนาว เดี๋ยวไปดูสิ ว่าวันนี้เจ้านกมาไหม ป้าไทยบ้านเอางูมาใส่หมดแล้วนะคะ ว้าว เสียงเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้าอยู่เลยนะคะ FC มัน โอ้โห ป๊าด ดูสิพี่น้อง เอามาได้ไง นี่ เต็มเลย ดูดูดู มันไม่ยอม เอาแล้วงูหายไปไหน งูหายไปไหน เดี๋ยวดูอีกหลังสิ เออตรงนี้มีงูอยู่นะ ว้า มีงูอยู่ แต่มันก็ยังเอามาทำเหมือนเดิม หลังนี้ล่ะ มันก็บินวนเวียนอยู่ในนี้นะ FC นี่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  มันไม่ยอมนะดูสิ มันไม่ยอมเลยมันไม่กลัวเลย อันนี้ก็เหมือนกันโอ้โห เสือเอ้ยดูสินี่ เต็มไปหมดเลยคาบเศษหญ้าอะไรมา นี่มาทำรังเหมือนเดิม เมื่อวานนี้ก็เห็นป้าไทยบ้านเอางู เห็นป้าไทยบ้านเอางูมาใส่อยู่นะ มันไปไหนล่ะ เดี๋ยวไปดู มันบินเข้าบินออกบินเข้าบินออกอยู่นะ มันไม่ยอมไปไหนเลย เดี๋ยวเราไปดูหลังนี้สิ เฮ้ย เอ้า หลังนี้ไม่มีนะ FC นี่ดูสิ นี่ เอางูมาไว้ตรงนี้แล้วนี่ ให้มันเห็นหางงูด้วยนี่ ให้มันเห็นหางงูแล้วมันก็ไม่มานะ ต้องเอาแบบนี้ ต้องเอาตัวเล็กๆมาใส่แล้วหางมันหย่อนๆลงมานี่ แล้วมันก็ไม่มาเลยนะนี่ นี่เอาตัวเล็กนี่มา มันบินเข้ามามันเห็นหางงู มันก็ไม่มาแล้ว ได้ผลศาลาสีทอง ได้ผลแล้วศาลาสีทอง เดี๋ยวบอกป้าไทยบ้านเอางูตัวเล็กมาใส่ ให้หางมันหย่อนลงมา พอลมพัดมันก็สั่นไหวไปมาเนาะ มันเห็นหางงูมันก็ตกใจแล้ว มันก็ไม่บินเข้ามาแล้ว โอ้โห ดอกกุหลาบนะ งามมากเลย ดอกกุหลาบงามงาม ดูนกมัน บินไปบินมา มะละกอต้นนี้ก็เริ่มออกลูกแล้ว น่าจะเป็นฮอลแลนด์เหมือนกัน ว้าว ดอกกุหลาบดอกนี้ สูงจังเลยท่วมหัว ท่วมหัวแม่ดาเลยนะ พูดนะ สูงดอก งามมาก ดอกใหญ่เราตัดมาถึงนี่แล้วนะคะ FC นี่เราตัดมาถึงนี่แล้ว โอ้ มันไม่เท่ากันเนาะ มันตัด ดอกบานชื่นกำลังงามนะคะ FC ดอกบานชื่นกำลังงาม แล้วก็ดาวเรืองนะคะ น้องไพลินก็ ขยันนะ เห็นสวทำอะไรก็ อยากช่วยเนาะ ก็ช่วยรดน้ำ ดาวเรืองนะคะ ตรงนี้นะคะ สวยงามเลยเนาะ โอ้ น้องไพลินก็ช่วยรดน้ำนะ น้องน่ารักนะ เห็นสวทำอะไรก็อยากช่วยทุกอย่าง แม่ดาก็เดินวนปิดประตูก่อนนะ เปิดประตูก่อนนะคะ ก่อนจะไป นะคะ โอ้ย สายๆนะคะ เพราะว่า ถ้าไปตอนเช้าๆมันหนาวค่ะ ก็เลยไปสายอดทนเอา อันนี้จะเป็นกุหลาบเหลืองเนาะ อันนั้นก็เป็นเฟื่องฟ้าแคระนะคะ วันนี้ก็คงจะตัดมาถึงนี่เนาะ แต่ว่าแม่ดาก็ไม่อยู่ อยู่แต่แอน ดอกไม้งามนะนี่ ทางนี้นะต้นใหญ่ดอกใหญ่ อุ้ยทองอุไรนี่ก็งามนะนี่ ทองอุไรนี่ก็งามงามเข้ากันได้ดีกับ ดาวเรืองเลยเนาะ มันก็อยู่ได้นะ อยู่ในพื้นปูนซีเมนต์นะคะซีแต่ว่ามันก็ได้น้ำจากเราลดกระถางดอกไม้นี่แหละ มันก็ได้น้ำจากที่เราลดกระถางดอกไม้ แล้วก็ได้ปุ๋ยไปพร้อมกันเนาะ อ้าวต้นนี้ ไปแล้ว ถ้าเราตัดต้นโมออกแล้วเนาะกุหลาบก็คงจะงามนะ เพราะมันไม่บังแสงนะ กุหลาบที่ แตกขึ้นมาใหม่นะ ก็จะออกดอกอย่างสวยงามโอ้กุหลาบแดงดอกนี้สวยงามจังเลย เปิดประตูเสร็จแล้วนะคะนี่ ตัดแล้วก็โล่งค่ะ โอ้โหดอกไม้
อ้าวนึกว่าอยู่ตรงไหน
โอ้ดอกไม้สวยจังเลยเสือ
เจออะไร
ดอกไม้สวย
โอ้ย
มาดูมาดูมาดู
เขาดูช่องเสือแล้วเมื่อวาน
บานสะพรั่งเต็มไปหมดเลย อ๋อ
เขาดูช่องเสือกันแล้วเมื่อวาน
ไข่สุกหรือยัง
ถูกแล้ว
ขอส
จากเตาแล้ว
องใบเด้อ
เออเอาไปเลยจะกี่ใบก็เอาไปเลย
จ้าขอบคุณจ้า อ๋อเสือมาทำห้องน้ำแทนปุ๊บอ่ะ
มา ไปถูศาลา
อ๋อเออ
ไม้ม็อบเฉย
เสือ นี่สีอะไรนะ สีทองนี้มันได้ผลนะ
ยังไง
มันไม่มา
ไม่สีทองมันไม่ค่อยมาเหมือนสีอื่นน่ะ
อุ้ยมันมารังมันเต็มค่อยเก็บออกหมดนะ
มันไม่ชอบ เหรอ
เออค่อยเอางูใส่เอามาใส่ใหม่ มันมาเต็มอีกเหมือนเดิม
เออ กระจุยกระจายเต็มเลย
เออนั่นแหละค่อยถึงบอกว่าเอางูมาใส่ไง เอางูตัวเล็กนะมาใส่ให้หางมันหย่อนหย่อนนะมันกลัวนะ
เหรอ
เออนั่นสีทองนะได้ผลค่อยเก็บออกเต็มหมดเลย แล้วมันก็ไม่มาอีกเลยนะ อันนี้ดูเต็มหมดเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ